ครับสวัสดีครับผมดิเรกแก้วรัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อเล็ก ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นนักดนตรีอิสระ ทำมากว่าเกือบถึงสี่สิบปีละ เล่นดนตรีมาโดยตลอด แต่ตอนนี้มีอาชีพเสริมในการขับรถแท็กซี่ไปด้วยเล่นดนตรีไปด้วยประเท่าประทานในสิ่งที่ผมขาดไปต้องใช้คำว่าอุบัติเหตุทางการเงินซึ่งอยู่ในช่วงที่ผมเจอวิกฤตของโควิดซึ่งหนักมาก หนักทั้งการเงินหนักทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาสูญเสียคุณแม่ด้วยทำให้จิต แย่มาก ทรุดโทรมอยู่กับตัวเองมา กระทั่ง ผ่านไปสิบเดือนอยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวซึมเศร้าอยู่คนเดียวจนวันหนึ่ง เพื่อนผมที่รักกันมาก คือ อาจารย์เหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่มกับภรรยา ได้แวะเวียนมาหาที่บ้านแล้วเขาบอกว่าสิบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรบ้าง ผมก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไร ก็ไปเล่นดนตรีบ้าง แต่ช่วงนี้มันไม่มีงานนะมันอยู่ในสถานการณ์โควิดซึ่งกำลังแย่อยู่ดนตรีก็มีให้เล่นบ้างเล็กน้อย แต่งานคอนเสิร์ตก็ไม่มีเลยจนกระทั่งเหน่งบอกว่าเอางี้ เล็กถ้ามีทางรอดได้จะไปไหมเพื่อน ไปเพื่อน แล้วเหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่มก็บอกว่าเนี่ยเล็กเราเชื่อพระเจ้ามาแล้วสามเดือน มาเพื่อนมามากับเรามาหาทาง ที่จะ รอดไปด้วยกันนั่นคือผมเข้าใจตอนหลังคือ คำว่าพระผู้ช่วยให้รอดคือพระเยซูตอนผมได้ยินคำนี้ใหม่ๆพระผู้ช่วยให้รอดผมยังไม่เข้าใจ จนผมได้เข้ามาสัมผัสและมารับเชื่อที่โบสถ์คริสตจักรแห่งพันธสัญญาแห่งนี้ โอ้ มาวันแรกก็รู้สึก อบอุ่นจิตใจพี่น้องไม่รู้จักกันเลยนะครับเขาต้อนรับ เป็นอย่างดีแล้วมีความรู้สึกว่า ผมอบอุ่น มีความสงบมากขึ้นร่มเย็นในใจจนกระทั่งผมออกไปรับเชื่อ ผ่านมาผมมีความรู้สึกว่า เราจะขออะไรจากพระเจ้านะที่เราอยากมุ่งมั่นเราอยากขอมากที่สุด มีเรื่องราวเข้ามาในใจก็คือผมอยากเลิกสูบบุหรี่เป็นอย่างมากเพราะว่าผมเองเนี่ย สูบบุหรี่มา แล้ว ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าปีก็คือตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นเลยครับตั้งแต่เรียนมศหนึ่งอะไรเงี้ย นั่นก็คือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดผมดูดบุหรี่มาหนักมาก ผม เลิกบุหรี่มาต้องใช้คำว่า นับครั้งไม่ถ้วน คือมันนับเป็นร้อยเป็นอะไรก็มันบอกไม่ได้ครับใจแค่คิดอยากเลิก แต่ ผมทำเหมือนเดิมอ่ะพฤติกรรมเดิม ใจอยากเลิกแต่ก็เดินไป ซื้อบุหรี่อีกละเมื่อบุหรี่หมดก็ซื้อ ก็ซื้อ จนผมเป็นทาสบุหรี่ถึงกระทั่งที่ว่าถ้าผมมีเงินหนึ่งร้อยบาท ผมหิวข้าวด้วย ผม ไปซื้อบุหรี่โดยให้มันเหลือเหลือแค่เงิน ที่จะเอาไปใช้ซื้อแค่บะหมี่สำเร็จรูปซองหนึ่ง เอามาทานเอามากินเพื่อให้ประทังชีวิตไปแต่ตัวเองยอมเป็นทาสบุหรี่ไปซื้อบุหรี่ แต่เมื่อผมมาเชื่อพระเจ้าแล้วสิ่งที่ผมอยากขอจากพระเจ้าก็คือผมอยากเลิกสูบบุหรี่ ผมคิดถึงคำว่าร่างกายผมเอง เป็นวิหารของพระเจ้า คุณต้องรักษาวิหารของพระเจ้านะ อัศจรรย์ในพระเจ้าพระเจ้าทำการกับผมก็คือผมมีความคิด เลิกสูบบุหรี่ อย่างเหนียวแน่นสัญญากับพระเจ้าว่าจะไม่กลับไปหาอีก อย่าให้หมู่มารซาตานทั้งหลายแหล่ มาทำให้คุณหนีหายไปหรือ เลิกที่เอ๊ะไม่เอากลับไปดูต่อไม่ได้ผม มีพี่น้องที่ดีที่โบสถ์ที่คริสตจักรคอยซักถามว่าเป็นเล็กเป็นไงบ้างสุขภาพตอนนี้เป็นไงอะไรฮะ สูบบุหรี่เลิกแล้วใช่ไหมครับนี่ได้เท่าไหร่แล้วเป็นเวลาเท่าไหร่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 มีกำลังใจจากพี่น้องซึ่งคอยหนุนใจโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงหรือ หัวหน้าโซนหัวหน้าแคร์ต่างๆจะจะถามตลอดจนกระทั่งผมหลุดพ้นจากการสูบบุหรี่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายสี่สิบห้าปีในการที่สูบมา จนมีความรู้สึกว่าผมอยากให้ทุกๆคนพี่น้องที่มีความรู้สึกว่าอยากเลิกบุหรี่เข้าหาพระเจ้าครับแล้วจะเจอสันติสุขในการเลิกสูบบุหรี่แบบผม ผมอยากมาโบสถ์มาคริสตจักรมาก ผมเล่นดนตรีเสร็จเนี่ยครับประมาณตีสี่ ทุกทุกวันเลิกตีสี่แล้วผม แล้วต้องมาเข้ารอบนมัสการตอนเก้าโมงครึ่งเนี้ย ผมก็ เลิกงานจากดนตรีผมก็จะมานอนที่โบสถ์ มานอนหน้าประตูโบสถ์โบสถ์ยังไม่เปิดไม่เกินหกโมงเช้าผมถึงแล้ว ผมก็จะมานอนเปิดกระจกแล้วก็จะมีมุ้งตะข่ายมากั้นไว้ที่กระจกให้ตัวเองมีอากาศหายใจแล้วก็เปิดพัดลม เริ่มเมื่อมา มานมัสการ มาฟังคำเทศนาแล้ว ผมรู้สึกว่าสมองไบรท์ขึ้น ทุกๆคำอธิษฐานทุกๆพระวจนะคำโดยอาจารย์ที่เทศนาทุกๆท่าน มีคติสอนอยู่ในพระวจนะคำที่ซ่อนอะไรที่ลึกซึ้งทุกบริบทของพระคัมภีร์ อย่างนี้เลยครับ มารักพระเจ้าเหมือนผมแล้วคุณจะเจอทางสว่างเจอสันติสุข ครับผม สำหรับพี่น้องที่ ยังไม่เจอทางสว่าง ผมอยากหนุนใจพี่น้องทุกๆคนมาเถอะครับมาพบพระเยซูคริสต์เจ้า เข้ามาหาพระองค์เป็นบุตรของพระองค์ ผมบอกได้เลยว่าพระองค์เปลี่ยนผมไปแล้ว ผมจนคนในครอบครัวพี่น้องเข้าใจแล้วว่าเปลี่ยนผมได้ทุกๆอย่าง ทางที่ดีและพระเจ้าจะทำให้เราสูงขึ้นพี่น้องมามาครับมาพบพระเจ้าแบบผมและทุกคน จะเจอสันติสุข ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับมาหาพระเจ้าครับ ขอบพระคุณครับ